อ่านี่นะทุกคนก็อ่ะ
แล้วไม่กินไปเรื่อย
ไม่กินไปเรื่อย
อ้าว
อันนี้ก็เป็นเวลา นี่ บ่ายสามห้าเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เอากินไปเรื่อยหรือแมวอ่ะ
บ่ายสามห้าสิบสาม
เออ
อ่ะอันนี้ก็มาเออทุกคนก็คงเห็นที่หน้าปกแล้วอ่ะ <laughs> จีสือเพยไอ้นี่อ่ะนี่ ขนมโซบิของพี่อู๋จุนนะก็เพิ่งแวะ ซี เจ มอ เลย ของภูทรแปด นี่ซื้อมาสองรสเลย รสช็อกโกแลตแล้วก็รสนม
เออก็ยังมีสองรสอยู่ไหมอ่ะ
มีสองรสอยู่
เออ
ชิมช็อกโกแลตก่อนกูว่าข้าวทางสุดช็อกโกแลต
เออ
โอ้หอม
เออ
มา
แน่ อุ้ย เออ
หอมเออ
ก็ ขายคายกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้เยื่อใน
เออ
เนี่ยข้างใน
เออ
แล้วดูดิว่าไอ้ข้างในมันจะเป็นยังไงนะ อืม มันมีไส้ช็อกโกแลตพิษมั้งไง
เออ
แห้ง แล้วแกะรสนมเลยไหมวะ
เก๊เก๊
เออแกะเลย
ก็ลองต้องลองชิมอ่ะ
อืม ถ้าเกิดว่าเรากินไม่หมดเราก็พูกไว้ก็ได้
อืม
แกะอันแกะหงายนะ หงาย อืม
เออลองชิม
แล้วก็รสนม
เนี่ย เนี่ยช็อกโกแลตนะ
มึงอ่านไหมอ่ะเบีย
อ่าอ่านะ ตอนนี้
อ่านไหมว่าผลิตที่ไหนแล้วก็บริษัทอะไรจัดจำหน่าย
อ่านแต่จังหวัดตำบลอำเภอ
อืม เนี่ยอยู่ในดำดำเนี่ยอ่าน มาเดี๋ยวลองมาชิมอ่ารสนม นี่ก็คือคลิปที่สามเลยนะช่องนี้ โอ้แก้ง่ายมากอ่ะ
แล้วนายบอกว่าเจ๊ไอ้เนี่ย
หืม
เออกินไหนกินไปเรื่อย
ไม่เอากินไปเรื่อยนะ โอ้หอมหมา
อืม อืม
หอมทุกรสอ่ะ
มันเคยมีรสหนึ่งที่เป็นพันนี้เลย
เนี่ย
ย่างหนึ่งอ่ะเออนี่ อืม
แล้วก็ให้แหละช็อกโกแลต
ห่อห่อละยี่สิบ
ยี่ห้าแหละแต่ว่าเขาลดอยู่
อ๋อ ให้เออทักก็เถาไฮโยเลย
เออนี่ รสนม
อืม
อืม
เออก็ชิมอย่าอีกอันหนึ่งจะได้ชิมอย่างละซ่อง
ก็ได้อยู่อ่ะ เออ อืม แขกาแฟเอล
เออ สามโมงห้า
เออ
ยอดยา ม่วง
อือ
ตอนนี้กี้
ห้าเจ็ด
<laughs> เป้ยเลย
เออ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวกดค้างไหม
เออกดค้างไว้
อ่ะเออเออเออ เอาเอา แล้วเพอกดค้างไม่ได้ทุกคน แล้วเรากดที่ปุ่มไอ้นี้แล้วนะ ที่ปุ่มกดค้างทำไมมันไม่กดค้างให้เราอ่ะ โอ้ยตายอ่ะไม่เพอทุกคนเพราะว่าหยอดแป๊บเดียวนะไม่นานเออแล้วเราพยายามกดแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะกดปุ่มไอ้สต็อปอ่ะ โอ้ยอ่ะเนี่ย ก็ซื้อตั้งแต่เก้าโมงยังไม่กินที ก็มันไม่บูดทุกคนเดี๋ยวกิน ก็ขอลองชิมขนมก่อนอืม โอ้ยมันไม่ได้ พยายามกดแล้วเดี๋ยวสี่โมงก็เออ เพิ่งกดไม่ได้ กดค้าง
กดเอา
ไม่ได้
เอาเออถ่ายได้ไปก่อน ฮัลโหล
ทุกคนนี่โอ๊ยเอาเออเราก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วไอ้ขนมชั้นที่เราซื้อ ก็เรา เอ่อถ่ายในช่องตัวเองไปแล้วตั้งแต่สิบโมงดูแต่อันนี้ก็สี่โมงแล้ว ก็เดี๋ยวกินมันก็ไม่บูดนะ เนี่ย โอ้ย กดค้างไม่ได้ไหมวะเพื่อ
ไม่น่าโทรมาเพราะว่าเป็นห่วงเรา
เออ
เราขับรถมาไง
เออเอาพี่
เออให้เบียร์ชิม
กี่นาทีแล้ววะ
ฮ่า
อืม
แล้วกดค้างไม่ได้
แพ็กเกจก็ช่วยนะ
แล้วกู้พยายามกดค้างแล้วพี่เพื่อไม่ได้อะ
เอา
แล้วนี่อะเบียร์
รู้เออก็ตรงนี้เลย
ไหนเดี๋ยวลองกดแป๊บนะทุกคน เชือนไอ้โทรศัพท์เฮีย
ตาย
อ่ะ
อ่ะเออ
ชิมเลยช็อกโกแลตดู
เอาช็อกโกแลตโกน
หลายเหตุการณ์มาคลิปหนึ่ง
ก็คือเราชิมตั้งแต่ก่อนเข้า ซี เจ มอ อีกไฮโย
เออใช่
กับเซเว่นถ้าเกิดว่าไม่ได้สั่งซื้อในเซเว่นหรือไม่ก็ ซี เจ มอ แต่นี่ซื้อที่ ซี เจ มอ นะเออ
ก็สะดวกว่าเบียร์
ไหนอะดูนะ
เออ อืม ก็ ค่ะไอชิมมึงเลย
เออ อันนี้ก็คือตั้งใจซื้ออ่ะ
อืมอืม อันนี้ก็รสนม
ร้อย
อืม
มา
ก็พอกินได้
เออ เดี๋ยวอ่านในนี่ อันนี้ที่ผลิตก็คืออยู่อำเภอเมืองสมุทรสาคร แล้วก็จะจำหน่ายบริษัท Happy Creator ก็คือพี่อูจะจำหน่ายเองอะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ขอนแก่น
อืม
แกยู่อยู่แล้วอ่ะ ขอนแก่น
เอาอีกปักชิมมึง
เอาพื้นมันไม่โฟ เออโฟแหละ
มึงมึงกินได้ชิ้นเดียวเองพี่
เออ ก็ได้เร็วเดี๋ยวกินต่อ
เนี่ย ชิ้นที่สอง อืม อ่ะเดี๋ยว อันขาวก็อยู่รสนม
เอาแล้วไม่ท่ายอยู่หนมชันท่ายยังวะ
ใช่อ่ะ อืม อืมได้แล้ว
เออ อร่อยนะ อร่อย ช็อกโกแลต
คลิปยาวพันนี้อัพเฟชช้าไหม
ไม่ช้าจ้ะ เร็วหมา นี่
อืม อันนี้เดี๋ยวกินอันที่สองไหม
อืม
ปิดหน้าจอ
ใช่อ่ะ
อืม
ไปเหรอ
อืม
อ่ะ อืม
บ๊ายบาย